เอาละฮะกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับก่อนแล้ววันนี้นะครับมาอยู่ผมใน โอ เอฟ เค ครับเต้นเกมครับโอ้มานี่ผมมีเกม Minecraft ผมกับโปรเจกต์ The Noob Skywar ใน part ที่สองร้อยเก้าสิบห้านะครับผมก็ไอ้เหี้ย ลิ้นพันกันนะพี่เหี้ย นะครับก็ ในเซิร์ฟเวอร์ของไกครับนะครับผม เป็นเซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศ นะครับก็ดีอยู่ระดับหนึ่งนะครับเนื่องจาก ไอ้เหี้ยไม่มีโปร เคมันสุดยอดมากผม แล้วก็ มาเซิร์ฟนี้นะครับข้อดีอย่างคือกู พี วี พี เก่ง นะครับก็ สงสัยฝรั่งมันเล่นไม่เป็นเว้ยฮะ เป็นไงครับผมความคิดนี้ ไอ้เหี้ย ฝรั่งมันจะเก่งหรือเปล่าก็มาดูกันเลยนะครับก็ โอเค เรามาเริ่ม มีคนอยู่ไหม The fact ไม่น่าจะมีเว้ยนะครับโอเคแล้วก็ต่อไป ต่อไปแต่แม่ มีคนบอกนะ แล้วก็โอเคเตรียมตัวเจ็ดสโลยนะครับ หมู่นี้นะครับก็ ลง intro เป็นช่วงๆนะครับก็มีน้องๆหลายคนมาถามผมก็พี่พี่สอนทำ intro เลยพี่พี่สอนทำนู่นโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยอะไรวะอะไรอ้าว the fact เดี๋ยว กูไม่น่าตายเลยนะพี่เมื่อกี้โดนอะไร เด็กโกเบต อ้าวชิบหายนะ นึก ใครว่าเซิร์ฟฝรั่งแม่งไม่โปร เออเว้ยนะครับก็โอเคไว้เจอกัน episode หน้าจบกดไลค์ก็ subscribe นะเพื่อ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมก็บ๊ายบาย you know.